เคสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับโลคาเอลหรือ O Games Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Final 7 Ever Crisis กันอีกครั้งหนึงนะครับผม มา ลุยกันต่อเลยดีกว่านะ ยังไง ยังไง อ่าฮะ เป็นไงมั่ง อือฮึ ครับผมก็ยังล้อเล่นกันอยู่งั้นนะเนาะ อ่าฮะ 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 ก็คือการส่งสัญญาณไอ้นั่นน่ะ เราใช้เวลาแค่เสี้ยววิ ก็คือการส่งสัญญาณตรงนั้นมันเป็นแค่เสี้ยววิเท่านั้นครับผม แต่แมสบอกว่า ทางชินละน่าจะได้ครับผม เพราะว่าเทคโนโลยีเชื่อในเทคโนโลยีของชินละอ่าฮะ อือฮึ ครับผมต้องไปปกป้องที่นั่นใช่ไหมLet's change to our uniform for that โอเค ในเมื่อเราต้องไปปกป้องที่นั่นก็เปลี่ยนเป็นชุดทหารกันดีกว่า นี่ครับผมเท่เลยเท่เลย อืม อะไรวะเนี่ย โอ้ย ยังไม่ทันได้ไป next step เลย อือฮึ and a half เหรอ secure our own ครับผม <laughs> ก็ก่อนที่จะไป step ที่4ครับผม ก็ step ที่ 3.5 เลยนะครับผม ปกป้องชีวิตตัวเองก่อน อย่าตายในวันนี้ ถูกต้อง ถูกต้อง อ้าว เออ อ้าว <laughs> อันเมื่อกี้นี่โคตรยาวเลย อันนี้มาโคตรสั้นเลย อะ Summon Quest โอ้ ผมเรียกอีฟิตได้แล้วเหรอ จริงอ่ะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย คิดว่าน่าจะเรียกอีฟิตได้แล้วนะ อยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ story ด้วย อ๋อ นี่ไง อ้าว เฮ้ย โห โอ้โห โอ้โห ผมไม่รู้ เอ้า มีงี้ด้วยเหรอ เอ้า โอ้โห โอ้โห แล้ว CP มันอย่างสูงเลย โอ้โห แล้วนี่คืออาวุธเหรอ ดาบ ดาบของแซก โอ้โห นี่คือได้อีฟิตระดับ3โอ้โห แล้วแบบ CP มันจะสูงไปไหนวะเนี่ย มัน CP มันไปไกลได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย จริงอ่ะ 170,000เนี่ยนะ คือผมคิดว่าไปถึง150,000ก็แบบว่า ยากแล้วอ่ะ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ก็นั่นแหละนะ มันคงได้สักวันหนึ่งแหละ แต่ลุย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  โอ้ จากรูปเมื่อกี้นี่ลูเคียนี่น่าจะเป็นเอเชียจริงๆอะไรวะเนี่ย นี่นับเลขอะไรวะเนี่ย เออ <laughs> แล้วสวย ก็ยังคุยเล่นกันอยู่ครับผม อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ อืม เออฮะ อือฮึ <clears throat> In matter of certain death a doomed daughter อ่าฮะ ครับผม ก็ ยังคุยเล่นกันต่อไปครับผม ยังไม่เลือกทางที อะไรแล้วเนี่ย อือฮึ Making a hell if we die ก็นั่นแหละ ออกไปจากที่นี่อย่างยังมีชีวิตครับผม ลวง เอ้ย ลูเคียอะไรเว้ย โอ้โห นี่ใส่ชุดมา ชุดเป็นงี้เลยเหรอ ทำไมมันไม่เข้ากันเลยวะเนี่ยกับโล่เนี่ย โอ้โห อ้าวคราวนี้เข้าแล้ว พวกอาหรับคล้ายๆพวกอาหรับลาตี อืม อืม แล้วไอ้ที่โล่ใหญ่ๆนั่นล่ะ อ๋อนี่ไงโลใหญ่ ไอโลใหญ่นี้ไม่เหมือนไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่เลยนะ ลูเคียเกือบมั่งเลย อือฮึ อือฮึ ครับผมก็จะซ่อนก่อนเนาะ ไอ้นี่ก็ยังโจ๊กอยู่โอ้ย 40,000ได้ยินอะไรก็ไม่รู้ เสียงมาจากไหนเหรอ นี่ที่นี่ที่นี่ทางนั้น งวดไปเลย อาจจะเป็นศัตรูก็ได้นะ เนาะ ครับผมศัตรูครับผมตัวอะไรก็ไม่รู้ โอเค ก็แค่ monster ธรรมดาไม่ใช่เหรอ โหแบบ ลูเกีย เกือบตายเลย สู้ๆเขาทุกคน แต่ว่าชนะให้เร็วกว่านี้หน่อยไม่ได้เหรอ ชนะช้าไป มันน่าจะมีให้คูณ5คูณ6หรือไม่ก็คูณ10เลย แบบมีแม่วิเดียว1เวฟ1วิอะไรเงี้ยมีไหม ยิงเลยเนี่ยไม่ต้องอะไรมาก พูดอะไรก็ไม่รู้ละ
ストレス解放。
ว่าอะไรไทโฮ ไฟโฮสักอย่าง อืม อือฮึ Ran into a cave only to discover หนีเสือปากจระเข้ประมาณนั้น อืม เอาไงดี ไปต่อก็เจอ monster ถอยกลับไปก็เจอศัตรู อือฮึ สรุปก็คือ ลุยต่อไปครับผมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น มุ่งต่อไปอาจจะเจอ monster ก็ได้นะ ไม่สนนะ ไปข้างหน้าต่อ อือหือ สุดๆไปเลย อือหือ breeze เหรออ่าฮะได้ รู้สึกได้ถึงลมครับผม ที่เจอศัตรูอีกแล้ว ก็คือต่อไปคือเป็นทางออกแล้วครับผม
はい、こんにちは。
ไอ้หมอนี่เป็นตัวฮาของทีมจริงๆ โอ้เหนื่อย เมื่อคืนผมทำงานเกือบทั้งคืนเลยทุกคน ตื่นเช้ามาก็ลูกเคลียร์ม่องไปแล้ว โอ้ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำงานอีก คือเมื่อคืนผมนอน เมื่อคืนผมทำงาน 13 ชั่วโมงติดต่อกัน นอนไม่ถึง 6 ชั่วโมง แล้วก็ทำงานต่ออีก 9 ชั่วโมง สุดๆไปเลยทุกคน กลับมาถึงล้างรถ หมดไปอีก 1 ชั่วโมง แล้วก็มาไลฟ์ เป็นไงล่ะ ไม่รักทุกคนนี่ไม่ทำแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ <laughs> เปล่าหรอกชอบเล่นเกม เด็กติดเกม ปูติดเกม อ๋อ เอ้ย ยังไงจะไปดีกว่า ไป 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 ออก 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 อ่าฮะ อืม อ่า อืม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 โอ้โหอ่าฮะ โอ้โห เจออีกแล้ว มาเจอทางตัน ก็คือมีทางออกอยู่บนหน้าผาละมึงเพราะได้รู้สึกถึงลมอ่ะ
運悪いね。
คือ มีใครชอบ First Soldier ไหมครับผม คือ มาเล่าสู่กันฟังได้นะ ว่าใครมีคนชอบ First Soldier ไหม คือ ที่ผมรู้มา คือ แทบไม่มีใครสนใจ First Soldier เลยอะ ที่ผมเห็นนะมีคนสนใจก็มีแค่นี่ Final 7 Original ใช่ไหม แล้วก็ Crisis Core ก็คือภาคของแซก ก่อนที่จะเกิด เรื่องหลัก แล้วก็ภาคต่อจากนั้นที่มีวิกเตอร์อะไรชื่ออะไรนะวิกเตอร์ปะ อีกคน นั่นแหละแต่ใช้ปืนเหมือนกันแต่ First Soldier นี่ผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แบบว่าพอได้ยินมาปุ๊บแบบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ First Soldier เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีตัวตนอยู่ แต่จริงๆแล้วผมก็แบบว่า ตอนแรกผมก็รู้จักแค่ Original นะแล้วก็ Crisis Core แค่นั้นแหละ ไอภาคต่อไปนี่คือที่มีวิกเตอร์ มีคนอื่นเข้ามานี่แบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไป อ๋อนี่ครับผมทางออกอยู่นี้ อือฮึ Get back เหรออ๋อจะยิงเหรอ อ๋อเปล่าสับเลย เรียบร้อยไป โอ้40,000 44,000ไหวไหมเนี่ย อ้าว วนกลับมาที่เดิม จริงดิ What a coincidence โอ้โห เต็มเต็มเลย ไม่รอดละมึงเนี่ย เอาอย่างรอดอีก โอ้เพียบเลย ไป โอ้โห อ่าฮะ อ่าฮะ เดี๋ยวก่อนมีพวกมาช่วยเหรอ โอ้เป็น CG เลย ปีก นี่มัน ฮีโร่ใช่ไหม ใครเจเนซิสเปล่า หรือ ไม่ใช่ใครเนี่ย ผมขาวงี้เซฟิรอสเหรอ มือซ้ายอย่างนี้ เซฟิรอสใช่ไหม โอ้โห อย่างเท่ อ๋อ First Soldier นี่คือเรื่องของ เซฟิรอสเหรอ ตำนานของเซฟิรอสเหรอใช่ปะ หรือเป็นไงฮะ โอ้โห จริงๆนะเนี่ยเหม็นขี้หน้าเหม็นขี้หน้าไอ้สองคนนี้มากเลย ยกเว้นลูเคีย โหอย่างเท่ ไม่ร้อนเลยนั่นน่ะ เซฟิรอสใช่ไหม เซฟิรอสตอนหนุ่ม ตอนผมยังไม่ยาว ใช่ไหม I know him อ่าฮะ Golden Child himself Golden Child เด็กทองคำ เป็นแค่เด็กนี่ ทำไมดูมันนั้น ครับผมเซฟิรอสจริงๆด้วย โอ้โหทำไมรูปตรงนี้เหมือนผู้หญิงจังเลยวะ ฉันชื่อเซฟิรอส one of Professor โฮโจอ๋อครับผม ก็แนะนำตัวเลยนะว่าเป็นหนูทดลองของโฮโจครับผม พวกนายใช่ไหมที่เป็นคนส่งสัญญาณมาน่ะฮะ ถูกต้องแล้วเว้ย ฉันมาเพื่อช่วยว่ะนะฮะ อ่าฮะ I made it ดูเหมือนว่าฉันมาทันเวลาพอดีนะอ่าฮะ กลับไปที่ฐานนะ แล้วก็เดี๋ยวฉันจัดการพวกนี้เอง ยิงซะหนึ่งดอก จึ๊ก แม่เจ้าเซฟิรอส โอ้โหเทปตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย อือฮะ We run into the cave อ่าฮะ in the cave ครับผมก็นั่นแหละ ก็ไม่อยากจะบอกข่าวร้ายกับพวก ถ้าเกิดเรากลับไปตอนนี้นี่ ก็อันตรายไม่แพ้กันนะ อืม อือฮึ อือฮึ อ่าฮะ ก็อันนี้ก็บอกว่า เออ ถ้าเกิดนายจัดการพวกนี้ได้ อย่างนั้นพวกเราสามคนก็ น่าจะจัดการในคนที่อยู่ที่ฐานได้สบายสบาย สรุปก็คือจะกลับฐานไปจัดการ ไอ้คนที่บัง คนที่ไปยึดฐานเราอยู่ จัดการมันเซฟิลอส อือหือ monster ว่ะ อ่าฮะ คือเซฟิลอสจะมาเข้าทีมไอ้สี่คนไอ้สามคนนี้ใช่ไหม
楽しませてくれ。
ถ้าเกิดใช่นี่แบบว่า โอ้ได้ใช้เซฟิลอสเกแตกแน่นอน อ๋อ First Soldier นี่คือเซฟิลอสใช่ไหมอืม ตำนานของเซฟิลอสครับผม นี่แสดงว่าเก่า เก่ากว่า Crisis Core อีกนะเนี่ย โหแบบ มันจะย้อนเล็กหนาวะเนี่ย คือจักรวาล Final 7ป่านนี้ยังไม่จบเลยนะ ไอ้แค่ไปต่อนี่ยังไม่จบเลย นี่ยังมีย้อนกลับอีก เฮ้ย
気に入るといいな。
อืม
3.141592。
เออ เอาเหอะ
この滑り。
อืมฮึฮึอืมฮึ50อือฮึ อือฮึ And make things worse than they are. We have probably made it out now. อือฮึ อืม Like him will have no trouble. อ่าฮะ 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 I know. I don't know the detail, but I believe อืม ไม่ใช่ฮะ unlike us positive or P mode their body have been modified ฮะ modify โอเค อือฮึ suppose they ก็ผมนี่ก็คือเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่าเรากับเซฟิรอสต่างกันยังไงเนาะพวกเซฟิรอสคือเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ไปแล้ว แต่ของเรานี่ they possess high physical ability อ่ะฮะ อือฮึ อือฮึ weapon ใช่แล้วแหละ Regardless how my ฮะ mode are active model are soon to become the standard ครับผม <laughs> ก็ มันกำลังจะบอกว่าอีกไม่นานทหาร ก็คือ เนี่ยสามคนเนี่ย ตอนแรกก็เป็นทหารชั้นสูงอยู่นะ เป็นระดับ elite แต่ว่าอีกไม่นานครับผม ระดับ elite ที่เขาเป็นอยู่ตอนนี้จะกลายเป็นระดับธรรมดาไปแล้ว ครับผม ไม่กี้โกงจริงครับผม โอ้โห พยายามมาแทบตาย จนกว่าจะมาเป็นระดับสูงได้ แต่ต่อไปจะกลายเป็นระดับธรรมดาครับผม ส่วนไอ้พวกนั้นแทบไม่ได้พยายามอะไรเลยครับผม เกิดมาแข็งแกร่งกว่าทุกอย่างเป็นซูเปอร์แมน โอ้โห เซ็ง เซ็งมาก ถ้าเกิดผมเป็นไอ้หมอนี่ผมก็เซ็งพอกันเลย โอเคครับผมทุกคนก็นะ คลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เราไว้ค่อยเจอกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ